พระยาพิชัยดาบหัก เดิมชื่อจ้อย เกิดที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ท่านมีพี่น้อง4 คน แต่เสียชีวิตไป7 คน ท่านได้ศึกษาอยู่กับพระครูวัดมหาธาตุหรือวัดใหญ่เมืองพิชัย ภายหลังท่านได้เปลี่ยนชื่อใหม่จากจ้อยเป็นทองดี หรือทองดีฟันขาว มีความสามารถทั้งทางเชิงมวยและเชิงดาบ ท่านได้เข้ารับราชการรับใช้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งเป็นพระยาตาก ต่อมานายทองดีได้รับแต่งตั้งเป็นองครักษ์ มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อรับราชการมีความดีความชอบ จึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ พระยาศรีหราชเดโช และพระยาพิชัย ผู้สำเร็จราชการเมืองครองเมืองพิชัย ซึ่งรับพระราชทานเครื่องยศเสมอพระเจ้าสุรศรีตามลำดับ ต่อมาพม่ารามันยกทัพมาตีเมืองพิชัย2 ครั้ง ในการรบครั้งที่2 พระยาพิชัยถือดาบ2 มือออกต่อสู้จนดาบหักไปข้างหนึ่ง และรักษาเมืองไว้ได้ ดังนั้นจึงได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหัก วัยเยาว์เด็กชายจ้อยมีนิสัยชอบชกมวยมาตั้งแต่เยาว์วัย บิดาได้พร่ำสอนเสมอว่าถ้าจะชกมวยให้เก่งต้องขยันเรียน เมื่ออายุได้ 14 ปี บิดาได้นำไปฝากกับท่านพระครูวัดมหาธาตุเมืองพิชัย จ้อยสามารถอ่านออกเขียนได้จนแตกฉาน ทั้งนี้เพราะเป็นคนขยันและเอาใจใส่ในตำราเรียน คอยรับใช้อาจารย์และซ้อมมวยไปด้วย ทั้งหมัด เข่า ศอก และสามารถเตะได้สูงถึง4 ศอก ในขณะที่เป็นเด็กวัดนั้น ท่านมักจะถูกกลั่นแกล้งจากเด็กที่โตกว่าเสมอ แต่ไม่นานนักท่านก็สามารถปราบเด็กวัดทุกคนได้ด้วยชั้นเชิงมวย ต่อมาเจ้าเมืองพิชัยได้นำบุตรชื่อเฉิดมาฝากที่วัดเพื่อร่ำเรียนวิชา เฉิดกับพวกมักจะหาทางทะเลาะวิวาทกับท่านเสมอ ท่านจึงได้ตัดสินใจหนีออกจากวัดขึ้นไปทางเหนือโดยไม่ได้บอกบุพการีและพระอาจารย์ ท่านเดินตามลำน้ำน่านไปเรื่อยๆ เมื่อเหนื่อยก็หยุดพักตามวัดที่บ้านแกง ท่านได้พบกับครูฝึกมวยผู้หนึ่งชื่อเที่ยง จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์และเปลี่ยนชื่อใหม่จากจ้อยเป็นทองดี ท่านครูเที่ยงรักท่านมาก และมักเรียกท่านว่านายทองดีฟันขาว ด้วยความสุภาพเรียบร้อยและขยันขันแข็ง เอาใจใส่การฝึกมวย ช่วยการงานบ้านครูเที่ยงด้วยดีเสมอมา ทำให้ลูกหลานครูเที่ยงอิจฉาท่านมาก จึงหาทางกลั่นแกล้งต่างๆนานา ท่านจึงเห็นว่าหากอยู่บ้านแก่งต่อไป จะลงรอยคงจะลำบาก ประกอบกับครูเที่ยงก็ได้ทอดไถ่วิชาจนหมดสิ้นแล้ว จึงกราบลาครูขึ้นเหนือต่อไป เมื่อเดินถึงบางโพ ท่านได้เข้าไปพักที่วัดวังเตาหม้อ ปัจจุบันคือวัดท่าถนน ประกอบกับเวลานั้นวัดวังเตาหม้อมีการแสดงงิ้ว ท่านจึงอยู่ชมการแสดงงิ้วร่วม7 คืน ท่านสนใจการแสดงท่าทาง การหกเขมร ตีลังกา และได้จดจำไปฝึกหัด จนกระทั่งจดจำท่างิ้วได้ทั้งหมด ท่านสามารถกระโดดข้ามศีรษะคนยืนได้อย่างสบาย จากนั้นท่านก็ลาพระสงฆ์ที่วัดวังเตาหม้อ ขึ้นไปท่าเสาขอสมัครเป็นลูกศิษย์ครูเมฆ ซึ่งมีชื่อเสียงในการสอนมวยมาก ครูเมฆก็รักนิสัยใจคอของท่าน จึงได้ถ่ายทอดวิชาด้านการหมัดมวยจนหมดสิ้น ในขณะนั้นท่านมีอายุได้ 18 ปี ต่อมาท่านได้มีโอกาสชกมวยในงานไหว้พระแท่นศิลาอาสน์กับนายถึก ศิษย์เอกของครูนิน นายถึกสู้ท่านไม่ได้ ถูกเตะสลบไปนานชั่วนาฬิกากะลาเจาะรูจมน้ำไป2 ครั้ง ครูนินรู้สึกอับอายมาก จึงได้ท้าครูเมฆมาชกกัน ท่านจะได้กราบอ้อนวอนขอเป็นผู้ชกแทนครูเมฆก็ยินยอม ท่านได้ตะลุยเตะต่อยจนครูนินฟันหลุดถึง4 ซี่ เลือดกลบปากสลบไปครู่หนึ่ง ชื่อเสียงของท่าน นายทองดีฟันขาว ได้กระชอนไปทั่วทั้งเมืองทุ่งยั้ง ลับแล พิชัย และเมืองฝาง ท่านได้อยู่เป็นศิษย์กับครูเมฆได้2 ปี ก็กราบลาไปศึกษาฟันดาบที่เมืองสวรรคโลก ด้วยการที่ท่านฉลาดมีไหวพริบ ท่านได้ใช้เวลาเพียง3 เดือน ก็สำเร็จวิชาการฟันดาบ เป็นที่พิศวงของครูผู้สอนมาก หลังจากนั้นท่านก็ท่องไปเมืองสุโขทัยและเมืองตาก ระหว่างที่เดินทางอยู่นั้น ท่านได้รับศิษย์ไว้คนหนึ่งชื่อบุญเกิด โดยเมื่อครั้งที่บุญเกิดถูกเสือคาบไปนั้น ท่านได้ช่วยบุญเกิดไว้ โดยการแทงมีดเข้าปากเสือ จนเป็นที่ร่ำลือไปทั่ว เมื่อท่านได้เดินทางมาถึงเมืองตาก ขณะนั้นได้มีพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่วัดใหญ่ เจ้าเมืองตาก จัดให้มีมวยฉลองด้วย ท่านดีใจมาก ได้เข้าไปเปรียบมวยกับครูห้าว ซึ่งเป็นครูมวยมือดีของเจ้าเมืองตาก และมีอิทธิพลมาก ท่านได้ใช้ความว่องไวด้วยหมัด ศอก และเตะขากรรไกรจนครูห้าวสลบไป เจ้าเมืองตากจึงถามว่าสามารถชกนักมวยคนอื่นได้อีกหรือไม่ ท่านก็ตอบว่าสามารถชกได้คือเจ้าเมืองตาก จึงให้ชกกับครูหมึก ครูมวยร่างสูงใหญ่ผิวดำ ท่านได้เตะซ้ายเตะขวาบริเวณขากรรไกรจนครูหมึกสลบและล้มลงไป เจ้าเมืองตากพอใจมากให้เงิน3 ตำลึงและชักชวนให้อยู่ด้วย ท่านนายทองดีฟันขาวจึงได้ถวายตัวเป็นทหารของเจ้าเมืองตาก หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตั้งแต่บัดนั้นท่านได้รับใช้จนเป็นที่โปรดปรานมากและได้รับยศเป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อเจ้าเมืองตากได้รับพระราชทานโปรดเกล้าให้เป็นพระยาวชิระปราการของเมืองกำแพงเพชรหลวงพิชัยอาสาได้ติดตามไปรับใช้อย่างใกล้ชิดและเป็นเวลาเดียวที่พม่ายกทัพล้อมกรุงศรีอยุธยา พระยาวชิระปราการพร้อมด้วยหลวงพิชัยอาสาและทหารได้เข้าปะทะต่อสู้จนได้ชัยชนะได้ช้างม้าอาหารพอสมควรเข้าสู่รบกับทัพพม่ามีชัยชนะหลายครั้งหลายคราวพระเจ้ากรุงธนบุรีได้รับการต้อนรับจากประชาชนและได้รับการยกย่องขึ้นเป็นผู้นำ เมื่อกอบกู้เอกราชได้แล้วสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงธนบุรีและได้โปรดเกล้าให้หลวงพิชัยอาสาเป็นจมื่นไวยวรนาถเป็นทหารเอกราชองครักษ์ในพระองค์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2311 พม่าได้ยกทัพมาอีก 10,000 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพร้อมด้วยจมื่นไวยวรนาถได้เข้าโจมตีจนตะเลงแตกพ่ายไป และได้มีการสู้รบปราบก๊กต่างๆอีกหลายคราวเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จกลับกรุงธนบุรีพระองค์ได้โปรดตั้งจมื่นไวยวรนาถเป็นพระยาศรีหราชเดโชมีตำแหน่งเป็นนายทหารเอกราชองครักษ์ตามเดิม สุดท้ายเมื่อปราบก๊กพระเจ้าฝางได้แล้วสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงปูนบำเหน็จความชอบให้ทหารของพระองค์โดยทั่วหน้า ส่วนพระยาศรีหราชเดโชชัย จ้อยหรือทองดีฟันขาว ได้โปรดเกล้าบำเหน็จความชอบให้เป็นพระยาพิชัย ปกครองเมืองพิชัยอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนแต่เยาว์วัย ในปีพุทธศักราช 2313 ถึงพุทธศักราช 2316 ได้เกิดการสู้รบกับกองทัพพม่าอีกหลายคราวทุกครั้งทุกคราวที่กองทัพพม่าแตกพ่ายไปได้สร้างความอัปยศอดสูแก่แม่ทัพนายกองเป็นทวีคูณพอสิ้นฤดูฝนปีมะเสงพุทธศักราช 2316 โปสุพรายกกองทัพมาหมายตีเมืองพิชัยอีกครั้งศึกครั้งนี้พระยาพิชัยจับดาบสองมือขาดได้ออกไล่ฟันแทงพม่าอย่างชุลมุนณสมรภูมิบริเวณวัดเอกา จนเมื่อพระยาพิชัยเสียการทรงตัวก็ได้ใช้ดาบข้างขวาพยุงตัวไว้จนดาบข้างขวาหักเป็นสองท่อน กองทัพโปสุภาก็แตกพ่ายไปเมื่อวันอังคารเดือนยี่แรม7ค่ำปีมะเสงพุทธศักราช 2316 ซึ่งตรงกับวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2316 ในปีพุทธศักราช 2325 หลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกสำเร็จโทษ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเล็งเห็นว่าพระยาพิชัยเป็นขุนนางคู่พระทัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่มีฝีมือและมีความซื่อสัตย์จึงชวนพระยาพิชัยเข้ารับราชการในแผ่นดินใหม่ แต่พระยาพิชัยไม่ขอรับตำแหน่ง ด้วยท่านเป็นคนจงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และถือคติว่าข้าสองเจ้าบ่าวสองนายไม่ดี จึงขอให้สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกสำเร็จโทษ ของตนเป็นการถวายชีวิตตายตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากได้ถูกสำเร็จโทษแล้ว สมเด็จเจ้าพระยาพระมหากษัตริย์ศึกได้ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เฉลิมพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ได้มีคำสั่งให้สร้างพระปรางนำอิฐของท่านไปบรรจุไว้ณ ราชคฤห์วรวิหาร ซึ่งพระปรางนี้ก็ยังปรากฏอยู่สืบมาจนปัจจุบัน พระยาพิชัยดาบหักได้สร้างวีรกรรมอันควรเป็นเยี่ยงอย่าง อันควรแก่การยกย่องสรรเสริญให้สืบทอดมาถึงปัจจุบันอันได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความกตัญญูกตเวที ความโดดเดี่ยวเฉียบขาดกล้าหาญ รวมถึงความรักชาติ ต้องการให้ชาติเจริญรุ่งเรืองมั่นคงสืบไป